สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่อะไรวะ โรงละครใช่ปะ
โรงละครคณะศิลปกรรมนะครับ
โรงละคร
มหาลัยขอนแก่น
มหาลัยบอย
มื้อนี้งานหยัง
งานโชว์โซโล่พี่ปีสี่ซอ
มีใครมาดูบ้างเนี่ย
มีเราที่ไหนมา
เรารับบทเป็นอะไรเนี่ย
เราเป็นนักร้องค่ะ
เป็นนักร้องนะครับ อันนี้นักร้องชายนะครับนักร้องหญิงนะครับ
ไปดูกัน
ไปดูกัน คุณพี่ทำอะไรคะ คุณพี่นั่งรอออกคิวนะคะ บรรยากาศนะคะ อันนี้ไม่ได้สูบยานะคะอันนี้เป็น แผนกปล่อยควันสโมกค่ะ นางเอกนะคะ น้องฟ้ากิติยาพรนะคะ อาจารย์นักดนตรีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ ขอบคุณขนาด กำลังจะเล่นแล้วยังดูคลิปโปนะคะ อ้าวปิดไฟรัดกูแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะปิดไฟรัดกูแล้วค่ะ ไม่เห็นทางออกซ้ำบัด ผากมันเอ้ย เราเห็นแสงสว่างไฟอุโมงค์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ
น้องปักกี้สีน้องแสง
ปักกี้กะลีน้องแสง
สีน้องแสง
สีน้องแสงวันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้มานอนเพลง
นอนเพลงป้า
น้ำหมามานุ่ง
หน้าฉ่ำมากค่ะ
แน่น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 
อ๋อแน่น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 อะไร
เข้ามาเล่นได้ไหม
จ้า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  จ้าจ้า นี่คือ คนที่อายุน้อยที่สุดในเอกนะคะ ก็คือคุณแม่นะคะ คุณแม่อาจจะงอนเล็กน้อยนะคะ ถึงปานกลางนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนทครับ เนทปรินทร์
อันนี้นักร้องสาวจากจังหวัดโคราชนะคะ โคราชนะคะ
หาพิมพ์ไปหาพิมพ์
สวยสุดสวยสุดในเอกนะคะ
เวอร์
ไปหาแล้วอีพีมันนั่งหลบมุมอยู่นั่นน่ะ ก็ปิดไฟรัดไปทางโน้น
ไปกูเปิดไฟให้
หญิงสาวจากอำเภอหนองสองห้องนะคะ โอ้สวยมากขนาดบีบปากยังน่ารักนะคะคนอะไรก็ไม่รู้ ยิ้มใหม่สิคะโอ้ย โอ้ยิ้มมุมคว่ำนะคะ
โอ๊ยกดดันอ่ะ กดดันมึงกูร้องก่อน
นักร้องแม่บทอีสานนะคะเราต้องเบ้าหลอมดวงใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ คิ้วสวยมากโอ้คิ้วสวยมาก
ค่ะ กดดันเลย
ไม่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
กดดัน
กดดันอะไร เป็นเรื่องปกติ จะมาฟังเด้อทานทุกท่านที่รอฟังบอกที่ก่อนว่าจากที่ออกเป็นไล่ฟอน หนาวหนาวเนื้อคือเสือออกเหล่าฟอนธานีเอิ้นเต่าลงน้องฮะ ค่ะ
ค่ะเราเออแบบ
ฟอนธานีเอิ้นเต่าลงน้อง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพามาทัวร์ห้องแต่งหน้าของพวกเรานะคะ
เนี่ ยพิธีกรตัวจริงนะคะ
นี่นะคะตอนนี้นะ
พาไปเลยครับพาไปเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่พักแบบ สำหรับแต่งหน้าพักกายพักใจอะไรอย่างนี้เนาะก่อนที่จะขึ้นแสดงจริง
ครับ
ๆ ค่ะอันนี้ก็คือปักนะคะอันนี้ก็จิ๊บนะคะอันนี้ก็เอค่ะที่กำลังแบบเขาแบบทุ่มเทกับงานมากแล้วเขาแบบไม่ได้อดหลับอดนอนเนี่ยค่ะเพราะว่าต้องจริงเลยค่ะ
เมื่อคืนเขาจัดหนักไปนิดนึงนะครับ
ฉีดยา
ฉีดยานะครับ ฉีดยาจะไม่ใช่เข็มหมอนะครับ
โอ้ยอย่าทำ
นักร้องชายส่วนมากมีแต่กระเทยนะครับมีชายแท้คนเดียวก็คือคนที่ถือกล้องอยู่นี่นะครับ
เว้ย หนูค่ะชายแท้อย่าไปเชื่อมันนะครับมันเป็น
กล้ามาก
มันปลอมค่ะ
มาก
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไป
เดี๋ยวมีอะไรมานำเสนอด้วยแหละ
ว่า
อยากรู้ไหม
อยาก
จะพาไปดู
ไปดูเลยครับ
ไม่รวยไม่เล่นไม่รวย นี่เลย เกมไข่มังกรหรรษาพารวย เล่นง่ายมาก แจ็คพอตแตกเป็นว่าเล่น มีรางวัลเมกะ รางวัลก้อนโต แตกทีนี่รับกระจายเลย เล่นกับเว็บนี้แบบเด็ดสุด สมัครสมาชิกฟรี แถมมีโบนัสด้วย แอดเลย รออะไร @168FUN อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าเด้อ
เห็นไหมดีหรือเปล่าอย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะ
โอเค
แอดไปที่ @168FUN
He's up two. Spectacular! Number 4 comes down to the finish. Number 2 achieved their goal too.
给我的财富！
Good luck, guys. Good luck.